โอเคครับวันนี้เราก็กลับมาการกด rank นะครับ แต่วันนี้กด rank มาห้าคนนะ กดมากับเพื่อน ก็มีผู้จัดการทีมบาซ่าวันใช่บีม แล้วก็มีอะไรวะบอสแคปเปอร์จากทีมอะไรวะนิวเวิลด์แล้วก็มีเจนเอ็กจิมนะ แล้วก็มีแจ็คนะ แล้วก็มีผม โอเค ก็รอดับตัวนะ แบนไฮยาเตะ อ๋อ เออ ก่อนอื่น rank ก็มี commander สามคน แล้วก็มี con สองคนนะ ไอ ดีน้องบีม con ยี่สิบดาวมั้ง โอเค ก็ลุย เขาไม่คอจริงเหรอ rank ห้าอ่ะไม่คอก็ไม่คอ คิวเลนน่าต้องแบนฟอร์เรนติโน่แหละไม่มีใครขัดแย้งอะไร ปกติไม่ได้กดกระตี้นี้นะ อยู่เขาก็ชวนมาเล่นก็เลยแบบ อ๋อโอเค เล่นก็ได้ Tail first pick จริงๆ Tulen เป็นตัวที่ควรหยิบนะ ตอนนี้เป็น mage top top tier อยู่นะ mage top tier ตอนนี้ก็เป็น Tulen นะ เกมนี้เดี๋ยวเล่นเป็น rune วิ่ง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวเซต item เป็นเซตมาตรฐานแล้วกันนะ ตอบไลน์เพื่อนเดี๋ยวทอมปิดเสียงของไลน์ก่อนนะ มันจะได้แบบไม่เข้าเกมหน้าไลน์อยู่ไหนเนี่ย ไลน์ปิดเสียง โอเค ดาซี่ ดาซี่ midlane Tulen ชนะนะครับ แต่ scaling late game ดาซี่โหดกว่าเยอะแหละ แต่ว่าต้นเกม Tulen ชนะดาซี่มากๆนะ เราเจอเป็นคิวก็อดโอเคอยู่ เกมนี้เรา เล่นไม่ค่อยยากนะ เล่นโอเคเล่นน่าจะสบายๆ ถ้าเราคุมระยะดีๆ ผมมองว่าถ้าเปลี่ยนเอลสุเป็น carry ตัวอื่นอาจจะดีกว่านี้ แต่ไม่เป็นไร โอเค ก็เลือกตัวเสร็จแล้วก็ไปดูในเกมเลยครับ ผมเปลี่ยนใจละ เดี๋ยว set item เดี๋ยวผมเปลี่ยน เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนในเกมนะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าฝั่งนู้นเขา burst damage ค่อนข้างเยอะอะ เพราะฉะนั้นผมออก item sustain ไปมันไม่ค่อยมีประโยชน์นะ พวกแบบเรียเบสซิ่งอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมเล่นสาย burst damage ดีกว่าเกมนี้ โอเค ก็เดี๋ยวพยายามยึดพุ่มกลางนะ มันเข้ามาก็ใส่ได้ ชื่อ รอเอลสุเราไปมันนะ ไม่งั้นผม ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวผมไม่สี่นะ ไม่ไม่สองพูดผิด โอเค เพื่อนเดินนะ เอากำนึกว่านึกว่าเพื่อนปิดไม่ได้ ไม่ ผมไม่ไหว ตาย โง่เอง ผมใช้ flicker จังหวะแรกไปแล้วไง ตอนจังหวะจะเข้าไปฆ่าไอ้เบลดัม ก็เลยไม่มี flicker ออกตะกี้ พลาดเอง ก็โง่เองครับช็อตนี้ เดี๋ยวเอาใหม่นะ เดี๋ยวทำต้องเซตใหม่ละ ต้องฟาร์มซ่อมก่อนนะ ตอนนี้ ฟาร์ม creep กลางซ่อมก่อน ชื่อ โห อีกก้อนใหญ่นี่ โอเค ผมสามนะ โอเค ด้วงโผล่บนนะ ผมเข้าเวฟกลางก่อนนะ โอเค เราไปเติมบน ชึบ โอเค สวยครับเพื่อน เดี๋ยวเรารีบเข้ามังกรต่อนะ ป่ามันตายอยู่นะ มันโลหมดแล้วนะ แบบนั่นกันนะโอเค รอดนะ เดี๋ยวรีบกลับเข้ากลางแล้ว เราต้องระวังด้วงมาแกงแถวๆนี้นะตอนเนี้ย แต่ผมจะเสี่ยงเลย ผมจะเดินเลย เพราะลมเขาตายแล้ว ด้วงก็ไม่น่าเดินล้ำหรอก ตอนนี้เราเสียคีปไปค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวเราก็ ฟาร์มกับคีป ฟาร์มคีปป่ากับเพื่อนนิดนึงนะ ไม่ต้องทำอย่างนี้ได้ เพราะว่าเพื่อน take เลนกลางไปเยอะนะ โอเค ชุบบูเขาไม่น่าอยู่แล้ว บนเพื่อนน่าจะไหวปะ ไม่น่าไหวว่ะ เห็นละ ทอมเดินผิดตะกี้ ทอมต้องเข้ากลางละ ป้อมบนแตกอยู่ละ ต้องพยายามโถมกลางให้ได้ ทอมเดินพลาดนะตะกี้ ทอมพลาดเอง เออถ้าเราเทคกลางแทนได้ก็โอเค โอเค ถือว่าเรากำไรแทนตอนนี้ ทอมได้ไหลอะไร โถ นึกว่าจิมจะเล่นต่อ ไม่ได้คอ ไม่ได้คอก็ไม่ค่อยรู้กันนะ ถ้าคอทอมจะตะโกนว่าเฮ้ยทอมโดนจับอะไรเงี้ย แล้วเพื่อนก็จะแบบมาช่วยเล่น ตรงนั้น เพราะยังไงเขาโถมสุดอยู่ละ ตรงนี้เดี๋ยวจิมเวทตรงนี้ ถ้าจิมได้บูตัวนี้ผมจะเอาบูของเรานะ จิมไม่ได้บูตัวนั้น แต่ตอนนี้ wave บนไหล เดี๋ยวผมต้องไปเคลียร์ wave บนนะ เดี๋ยวเอลสูจะ take กลาง ถ้าเอลสูไม่ take กลาง เอลสูก็เล่นล่าง เดี๋ยวผมเล่น ผมก็ต้องเอา wave บน ไม่งั้นจน คลิปนี้เล่นเป็น Boomstick นะครับ เล่น burst damage ไปเลยนะ แต่เราต้องระวังเรื่องการแบบ โดน damage จากฝั่งนู้นมากๆนะ
It is the space around me that moves.
เรา burst ได้ตัวนี้ มังกรเรารีบ burst ได้ เราได้ เราได้ป้อมกลางไปคือเราโซนได้ดีขึ้นเยอะนะ โบกเข้าไปนะครับ เตรียม stack ไว้ นี่ตะกี้ดาซี่ไม่ไม่มี ulti อะนะ ผมเลยเล่นได้ ตรงนี้ต้องลองด้านขวา แต่เรามีวาร์ดเอลสูช่วยอยู่ โอเค ได้บูมสติ๊กครับ ต่อไปเราขึ้นเป็นไดอะเดมนะครับ ตีป้อมนะ เดี๋ยวรีบกลับเข้ากลาง คลิปกลางเข้ากับตีมี่เราจะรวยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องมารีบไปปิดล่างเอ้ยตัวไหลตัวไหลตัวไหล อันติผมอีกห้าวิ ข้างล่าง อยากคอแล้วบอกเพื่อนว่าทิ้งเวฟให้หน่อยจะเก็บสแต็ก แต่ไม่ทันละ เขาเทป้อมนี้แล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราเก็บสแต็กกับคีปตัวนี้ เฮ้ยเออ ออกมานะ ออกมานะ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราจะ อ๋อ ยังไม่ต่อไป <laughs> นึกว่าต่อไปละ เดี๋ยวต่อจากชิ้นนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นเป็น Arctic Orb นะครับเกมนี้ burst ที่สุดไปเลยครับ เพราะว่ายังไงฝั่งเขาฮีโร่เขา burst damage ใช่ป่ะล่ะ สมมติว่าเราเป็นเรียเบสซิ่งเรายืน fight ไปนานๆอะ ยังไงคือด้วงกระโดดตุ้มเดียวเราเราตายอยู่แล้วใช่ป่ะ หรือแบบดาซี่ combo ชุดเดียวเราตายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราเอา damage สู้เขาเลยง่ายกว่าครับต้นเกม แต่ถ้าว่าเป็นเกมแบบเท่าๆกันแล้วแบบ อย่างเงี้ยกลางเกมมันจะเล่นยากนิดนึงนะ พอเล่นเซตเนี่ย ก็ ตัดสินใจดีๆครับก่อนจะเลือกเซต item ตอนจะเล่น ตัด wave ป่านะ รีบเติมบนนะ ตรงนี้เดี๋ยวผมไปปิดเบลดัมได้มั้ง ได้เบลดัมนะ ตรงนี้น่าจะมีอีกตัวหนึ่งแถวๆนี้ ตอดได้ทีหนึ่งสวย กำ ผมปา skill หนึ่งไม่โดน โทษปาหนึ่งไม่โดน ผมพลาดเอง <laughs> พลาดอีกแล้ว พลาดเยอะว่ะ เกมนี้พลาดเยอะจัด เพราะผมบางด้วยไง ต่อไปออกเป็น Arctic Orb นะครับ เอาไว้สำหรับ สมมติว่าเราเข้าไปนัวแล้วเราก็ จะได้ Channel Ulti ได้ เพราะตัวเราบางมากนะ เกมนี้ แอกโกนี่ไม่ค่อยน่าออกนะ เพราะว่าเราเจอเป็นไม่ค่อยมีแทงนะฝั่งนั้น จึงตัดฮีลแอบหน้าออกนิดนึง อ้าว อันตีผมยังไม่ทันได้ชนเลย ตายละ อะไรวะ สายบูมสติ๊กเนี่ยช็อตเราจะแรงมากนะ เนี่ยช็อตทีครึ่งหลอดเลยนะ ก็ตัด wave ป่าเข้าไปนะ เพราะยังไงเขาติด wave กลางอยู่แล้ว โอเค สวย เพิ่มแลกแลกแลก โอเค ออกมาได้นะ นี่ตัวแข็งอีกประโยชน์หนึ่งของมันเกมนี้ก็คือเอามาไว้กันอันติดาซี่แหละ ปัญหาของสายนี้อย่างหนึ่งก็คือเราไม่มีเรียกว่าอะไรไม่มี sustain นะสมมติเราตอดโดนสู้กันใน fight มาแล้วเราแบบ เลือด low อะไรเงี้ยเราไปรีเลือดไม่ได้นะกับ creep อะไรเงี้ย แต่มันก็แลกด้วยความแรงอะครับ
This solar system is most peculiar.
ไม่ โอเครอด ตะกี้เกือบตาย เสียวนั่นน่ะ คีป่าตัวนี้ก่อนเราค่อยกลับบ้านเนี่ย เอากลับคอมโบ คอมโบวืด กลับบ้านเนี่ย <laughs> ตอนเราเวลสิบสี่หรือสิบห้าเนี่ยเราขายฟีนิกเทียทิ้งได้เลยนะ ตอนนี้ตอนนี้ผมว่าขายทิ้งได้ละ เพราะว่าผมอยากได้สล็อตมาออกไอเทม damage นะ อ้าวรอของเฉย ก็ไงเพื่อนอยู่นั่นละ เราไปเติมไม่ทันอยู่ละ เราก็เอาคีปป่านะ ครึ่งหลอดนะครับ เดี๋ยวเราโซนหลังป้อมนี้ไว้นะ เพื่อนจะได้เล่นป้อมนี้ง่ายๆ
Everything is in balance.
กำ ผมโดน สวย เพื่อนชุบได้ อยากเข้าไปนั่นมาก เดี๋ยวเอาบัฟมังกรกับเพื่อนด้วยนะ โอเค อยู่ใกล้ๆถึงจะได้บัฟมังกรนะ ไอ้บัตรอัฟเตอร์ดากอน เอาคำข้างบนไม่มีคนเลี้ยงมังกร โอ้ยตัวไหลปิงสี่หกศูนย์
It is the space around me.
บวก damage มันไปนะครับ เขาน่าจะโยกไปกันล่างหมดนะตอนนี้ ตอนนี้เขาบนฟรีเดี๋ยวเขาต้องแบ่งคนไปบน
All
กำกดแข็งไม่ทัน ผมว่าจะตะกี้ที่ผมคิดอะคือผมจะ flicker สองฆ่ามันเสร็จปุ๊บผมจะกดตัวแข็ง จะทำอย่างนั้น <laughs> ตลกว่ะ เพื่อนตาย กดตัวแข็งแล้วให้เพื่อนรับป้อมต่อให้ไง แต่พลาดอีกแล้ว <laughs> สิ่งที่คิดกับสิ่งที่ทำไม่ไม่ตรงกัน จบปะ ไม่จบว่ะ โดน ไอ้นี่โชว์ เอาวะ เอาวะ เดี๋ยวน่าจะได้เล่นคองอีกตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวเพื่อนทำเว็บบนก่อนแล้วเดี๋ยวเพื่อนก็ลงมาแหละ ถ้าให้เดา อ่ะอยากได้อยากได้บู โอเคตอนนี้เราเริ่มมีเราเริ่มอึดแล้วนะ เพราะเราได้หนังสือเขียวนะ อย่าไปเอาอย่าไปโดนเลือดเยอะนะ เพราะว่าเราไม่มี ตัวของรีเลือดนะเดี๋ยวขายนี่ทิ้งได้ละ ตะกี้ออกไอ้ตัวแหวนมาเพื่อจะลด cooldown นิดนึงนะให้เราเล่นง่าย ชิบโอเค ตรงนี้เสี่ยงโดนดักมากเลยแต่ผมก็ยังห้าวเดิน แต่ผมเดาว่าฝั่งนู้นเขาไม่น่ากล้าออกจากบ้านแล้วแหละเขาน่าจะรอสวน ผมเอาไปตัดฮิวชิ้นสุดท้ายนะตอนนี้ ยัด damage เข้าไปได้ครึ่งหลอดนะ ได้ตัดฮิวนะครับ ตอนนี้ก็ จะทำให้ทางดาซี่แล้วก็ทางเทลนาเล่นยากขึ้นนะ คิวก็อดด้วยแหละ โป๊ก damage เข้าไปก่อนนะ เอาคีปเอาเลือดจากไอ้นี่ก่อนนะ <laughs> พลาด <laughs> เจ๋งที่หายตายหมด <laughs> เล่นไปหน่อย ไม่น่าเป็นไรนะ ยี่สิบวิเพื่อนเกิดน่าจะกันได้ มันไม่น่าจะแทงตลอดทางไหวอะ เปล่าวะ อืมไม่มีดาซี่มาช่วยยิงอีกตัวหนึ่ง อาจจะโดนถึงป้อมนี้ ถ้าจิมออกเกาะจิมมีเคียว คีปหนึ่งเวฟ เสี่ยงแล้วเนี่ย สวยเคลียร์เวฟได้ สวยจบแล้วชนะละ ชอบคนออกเกาะเกิดไว้ตอนนี้ ตะกี้โคตรโยนเลยทั้งทีม <laughs> ผมก็ลืมดูว่าผมเหลือคนสุดท้ายผมก็เข้าไปอีกคนนึง ผมออกเกาะเกิดดีกว่า เดี๋ยวผมเปลี่ยนบูมสติ๊กเป็นเกาะเกิดนะ โซนตรงนี้ไว้ก่อนเราจะได้เอาของง่ายๆนะ เปลี่ยนบูมสติ๊กเป็นเกาะเกิดดีปะ ขาดตังค์อีกร้อยหนึ่งว่ะ ช่วยเพื่อนเบิร์นตัวนี้ โยนฮาไปหน่อย ที่หายโดนเอ็นบ้าน เกือบแล้วแม่ง ใจหายวาบ แม่งทำอย่างนี้ได้ไงวะ คนเราจะตุ๋ยบ้านจบได้เหรอวะ อันติเปิดไปเลยนะครับ ไม่เป็นไรนะ เอ็นเพชรตีบ้านมั้งโอเค จบละ <laughs> โห ฝั่งนั้นเขาแบบจิตใจห้าวหาญมากเลยมาจะเอ็นบ้าน ชิบหายตกใจ แม่ง <laughs> โอ้ย คือแบบ เอ้ยเราก็เผลอโยนเองด้วยอ่ะ เสียวจัด เกือบแล้ว ผมพลาดเยอะด้วยแหละ คือด้วยความที่เล่นสายเนี้ย มันคือต้นถึงกลางเกมอ่ะ มันจะมันจะดุเว้ย มันจะแรง แต่ late game อ่ะเล่นยากมาก เพราะเราไม่มีเลือดเลย ก็เป็นบอสแคปเปอร์นะ ได้ เอ็ม วี พี ไป เราอันดับสองว่ะ damage ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย แล้วก็เดี๋ยววันหลังจะมาเล่น midlane ตัวอื่นให้ดูเพิ่มเติมอีกนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมวันนี้มาก แล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนชวนเล่นต่อละ ไปเล่นต่อละ บ๊ายบาย